ได้ที่จะไปร่วมขบวนการกู้ชาติ
<laughs> น้องผู้หญิงยิ้มหน่อยลูกยิ้มเห็นฟันเออเอาฟันออกมาเออ
นี่
โอเค
ยินดีด้วยนะครับรับรางวัลไปแล้วนะครับนั่นคือทีมจปพหนึ่งนะฮะมาถึงทีมต่อไปนะครับขอเชิญทีม ทีม Non Stop จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในผลงานที่ชื่อว่าทุกลมหายใจครับ
Non stop ค่ะเหมือนลมหายใจนะคะ stop ไม่ได้ค่ะ
ฮะ ใช่ถูกต้องนะครับ แต่วันนี้ก็มี character จากเชียงใหม่เห็นไหม
ใช่กางเกงยีนขาดขาดกับรองเท้าผ้าใบสีฟ้า
ครั บแล้วก็ผมรวบตึงอย่างนี้เหมือนพราหมณ์
ใช่ เหมือนพรามเปิดกล้องละคร
ใช่
กางเกงเดฟบ้างกระบอกบ้างสลับกันไปแล้วแต่คาแรค
น้องเขาหน้าเครียดมากเธอชวนเขายิ้มหน่อยเร็ว
น้อง พี่ไม่แซวก็ได้ เขาไม่ชอบมั้งเออไม่แซวก็ได้เนาะ
ยินดีด้วยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้รับรางวัล
เออ
ประเภทประติมากรรมสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ น้องตรงกลางดูเหมือน หนีคุณพ่อคุณแม่มากรุงเทพโอ้โดนบีบ
โดนบีบเหรอโดนบีบเหรอ
แต่จริงๆมีสมาชิกเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ตัวแทนนะครับ
ตัวแทน ยินดีด้วยค่ะ
ครับผม
นอนสต็อปค่ะ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม ทีมต่อไปนะครับ
ทีมต่อไปค่ะทีมประติชนค่ะจากสถาบันดิษฐพัฒนศิลป์ค่ะผลงานชื่อน้อมสักการะค่ะ
มาแล้วนะครับนี่ สองท่านเป็นตัวแทนนะครับ ทีมนี้จริงมีมากกว่านี้นะครับ
ถามจริงๆ
อะไร
มีเท่านี้ใช่ไหม
มาเป็นตัวแทนใช่ไหมครับ
เป็นตัวแทนเนาะ โถ
นะครับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทมีโล่เกียรติยศครับแล้วก็ใบประกาศเกียรติคุณด้วยนะครับพร้อมทั้ง ห้าพัน บาทให้กับอาจารย์ที่ปรึกษา
อาจารย์ไม่มาเหรอคะ
หกแปดอยู่ไหนเอ่ยเอาหกแปดมาอยู่ฝั่งนี้นะครับหกแปดนะครับ
อันนี้หกแปดทั้งหมดใช่ไหมคะ หนูหนูไปไหนคะ หนูหายไปไหนร้อยเซนเนี่ยฮะอยู่ตรงนี้เราตัวเล็กอยู่ตรงนี้ ไม่อะอะอะไรนะไม่หนูต้องอยู่ไม่ต้องลองอยู่นี่น่ะ
เออนะฮะแล้วส่วนฝั่งนู้นเป็น
เออ
Sculptor number สาม
เอ็น ยู สามเอ็น
เอ็น ยูสาม
ยูสามค่ะ
นะครับ เอ็น ยูสาม นะครับอ่า เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
เดี๋ยวเราจะประกาศ เราจะประกาศจากทีมยอดเยี่ยมเลยนะคะทีมไหนที่ได้รางวัลขอให้กรีดกรีดร้องหวีดจากที่เคยเป็นผู้ชายขอให้แต๋วแตกอย่างที่สุด
กรีดกรีดกรีดเอามือจีบอกจีบอกจีบอกไว้เลย
จีบจีบจีบ อย่างนี้นะคะ ได้ไหมลูกได้ไหมคะคะ
นะครับ
เขาถามว่าจะประกาศอะไรก่อน
ประกาศชนะเลิศเลยครับ
เออ
อ่าเราจะประกาศชนะเลิศแล้วก็ให้รางวัลชนะเลิศ สามแสน บาทก่อน
ใช่
นะครับผมพร้อมนะครับ และที่ได้รับรางวัลสร้างสรรค์สักครู่นะครับขอเชิญส่งตัวแทนนะครับทีมละหนึ่งท่านนะครับขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกันนะครับขอเชิญน้องๆนะครับส่งตัวแทนมานะครับ เจ็ดทีมสักครู่นี้ก็มี Simple Thing นะครับ ทีม For Monster and One Handsome Boy นะครับ ทีมปั้นแน่นปึก จปพหนึ่ง Non Stop แล้วก็ปฏิชนและ พี เอส จี Art Fun ครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะจัดเรียงให้นะคะ วันนี้ก็ปลาบปลื้มกันนะคะสำหรับงานประกาศรางวัลโครงการ Art for the King ซีซั่นสองค่ะ
ครับ น้องๆยิ้มได้นะครับ
ยิ้มได้ค่ะ อาจารย์ก็ยิ้มได้ค่ะ อาจารย์หันมามองนิดๆนะคะว่าใครจะกล้ายิ้มนะคะ
จานยิ้มแล้วครับจานยิ้ม
อาจารย์ต้องยิ้มเห็นฟันค่ะอาจารย์ ค่ะจอต่อไปขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านนะคะ น้องฮั่นแล้วก็น้องก้าวค่ะ
นะน้องห้าน้องเก้าเชิญด้วยนะครับ